สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องฟู OK วันนี้พวกเราก็จะมาเล่นน้ำครับ น้ำที่เบนเน่ครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะมาทำคลิปเล่นน้ำครับ นางที่ไม่เล่นน้ำครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ขอระวังฝากกดไลค์ด้วย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับ
กดติดตาม
กดติดตาม
ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไป วู้ นางครั้งมาครับทุกคน ถ้าผมพูดทอนใดประการใดก็ฝากขอโทษด้วยนะครับทุกคน
Oh, light me up with a bright smile on now.
จะให้พวกเขาเล่นเกมครับทุกคน ผมจะให้พวกเขาแข่งว่ายน้ำครับทุกคน ใครชนะก่อนได้เงิน 100 บาทครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตอนแข่งแล้วนะครับทุกคน ไป Dua, tiga. Piyo, piyo, piyo butuh susuk ni. Piyo butuh susuk keno ลูกหนัง satu te. Ha, keno ลูกหนัง satu te. Nawi keno ลูกหนัง 100 ทีครับทุกคน
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 97 98 99 100
Lepas tu mungkin ganggang lah. นี่มีลูกฮาเวในการเซงไฮ้ครับทุกคน นี่คือลูกฮาเวในการเซง ใครรู้จักพ่อยอ ฝากติดต่อพ่อยอมารับลูกเขาด้วยครับ นี่คือลูกฮาเวในการเซง
Awe ในการเซง bagus.
Piyo jupo baku mitok eh. Royak di กดไลค์ กดติดตาม กดไลค์ ช่อง 4K ครับ
ก็ผมเปิดคลิปครั้งแรกที่ผมตั้งใจทำก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยครับ ก็เมนต์ด้วยครับ จะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับทุกคน ก็ไปแล้วครับ ถ้าใครจะเอาคลิปอะไรก็เมนต์ได้ครับ จะให้ทำคลิปอะไร คลิปแข่งมาม่าเกาหลีแบบนี้ก็ได้ครับ ถ้าผมพูดทอนใดประการใดก็ฝากขอโทษด้วยนะครับ ไปแล้วครับ